สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำเมนูอ้วนๆ กันนะคะทุกคน ได้รากบัวมาจากตลาดค่ะ กำหนึ่ง มัดหนึ่งจ้ะทุกคน 50 บาท จักสิมาเฮ็ดเมนูหยังค่ะพี่น้อง คิดได้อยู่อย่างเดียว ก็มีเมนูอยู่อย่างเดียวค่ะ เชื่อมค่ะ เข้าไปดูใน YouTube แล้วเรียบร้อย อันดับแรกก็ปอกก่อนนะคะ ปอกเปลือกออกนิดนึง ขูดออก ขูดออกจ้ะ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นๆ ตามที่เห็นนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำพอประมาณนะคะ กะเอาจ้ะพี่น้อง กะให้ท่วมกับรากบัวที่เราหั่นไว้ซอยไว้นะจ๊ะ แล้วก็ต้มน้ำตาลให้ละลายค่ะ แล้วก็เอารากบัวลงไปเลยค่ะ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยจ้ะ ของเจ้าของบ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ก็ทำได้ค่ะ เบิ่งใน YouTube อาจารย์ใน YouTube ใน Google เยอะแยะค่ะพี่น้อง เดือดปุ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 ดค่ะ ถ้าเราจะเชื่อมแบบน้ำ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลอีกนะคะทุกคน ตามที่เพิ่นบอกเนาะ มันก็จะมีน้ำตักกินแบบคือของหวานเฮานะจ๊ะ แต่ถ้าเราจะเชื่อมแบบแห้ง เราต้องเติมน้ำตาลอีก แล้วก็ต้มจนน้ำแห้งค่ะ อันนี้เราจะกินแบบน้ำนะคะทุกคน ไม่หวานมาก แต่ก็ยังหวานอยู่นะคะ อันเนี้ย สุกแล้วนะคะเนี่ย ชิมแล้วเรียบร้อย อร่อยมาก เนื้อของเขาอร่อยมากๆ เลยจ้ะทุกคน อร่อยกว่ากินดิบหลายเท่า นี่ร้อนๆ เลยค่ะ อากาศเย็นๆ อันนี้แป้งตักมากินกับกาแฟตอนเช้านะคะ อุ่นแล้วก็ตักมากิน อร่อยค่ะทุกคน อร่อยนะคะ อันนี้คือ 50 บาท นี่ตักได้หลายถ้วยเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ